มีความน้อยเนื้อต่ำใจ พี่จะได้รับควอต้า IPO หุ้นยางยืดยกทรง แค่พันหุ้นเอง แต่ทำไมเราถึงเป็นพลเมืองชั้นสองที่ได้การจัดสรรควอต้าหุ้นที่เรามีความเชี่ยวชาญแค่พันหุ้นเอง สองนิ้วปลดตะขอดังแกลก เชี่ยวชาญขนาดนั้นอะคิดดูแล้วกัน <laughs> ของแบบนี้ต้องเกิดการเจรจากับน้องบังเกิดเกล้า ดูซิมันทำกับพี่มัน ฮัลโหล สัญญาณดีไหม
เออดีนะ
ทำไมเสียง
ลองพูดดิ
เสียงคอไลน์มันคิมูจิยังวะ
เสียงรอสายเหรอ
อุซาโรอุชิมูจิดาราตูอีไตไตอะไรประมาณนี้
มึงเมาเหล้าหรือเปล่า พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยถือกล้องดีๆเดี๋ยวมันเวียนหัวมาแล้วกูเพิ่งแหงเล่ามานั่นเนี่ยโอ้โห
อะไร ได้ยินไหม
เออสัญญาณไม่ค่อยดีเลย
อยู่บนถนน
ก็รู้อยู่มั้งอยู่บนถนน นั่งในรถนี่อยู่ในทะเลแล้วมั้ง ไอ้ไอ้หุ้นยางยืดขอบกางเกงในอ่ะ หุ้นอะไรนะ
wfx
เออไอ้ไอ้ตัวนี้พี่ได้ IPO มาแค่พันหุ้นเอง
พันหุ้นนะถูกแล้ว
ขอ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  IPO เพิ่มหน่อยเถอะ
เอาสองแสนมาเลยคืน
เพื่อนบ้านมาแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาเงินไปลงทุนต่อลงตรงไหนเนี่ย จะไปเติมพอร์ตในสโบแทงหุ้นไทยไม่หยุดแทงบอลไทยไม่กี่วัน แล้วก็ลงไหนนะแล้วก็อะไรนะ เออเดี๋ยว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 ได้กำไรแล้วเดี๋ยวจะแบ่งให้
ตัวนี้แล้วกำไรเดี๋ยวแบ่งตังค์ให้เลยอะ
ถ้ามันพูดโกหกนะขอให้มันเป็นโควิดรอบสองลงปอดไปเลย
เปิดแล้วฮะตอนนี้กำไร ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้โห บวก แปดหมื่น แปดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ฮะ ตัวนี้พูดยังยืดยังไม่จบเลยฮะ ตอนนี้กำไรมาแล้ว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ตอนนี้ สามสิบ IPO ฮะ IPO นานทีจะได้กับเขานะฮะ
คลิปที่พวกเรากำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นการแชร์ความรู้เทคนิคการเทรดของพี่จากประสบการณ์จริงในตลาดหุ้นโดยใช้ทฤษฎี Elliott Wave ไม่รับสอนเทรดไม่เปิดคลาสเก็บเงินไม่มีกลุ่มไลน์เก็บค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นไม่รับรีวิวครีมหน้าใสเหมือนณเดชน์ด้วยนะอ่ะและอย่าลืมเจอกันเลี้ยงเบียร์พี่ป๋องหนึ่ง
ตอนนี้ตอน เก้าโมงสี่สิบสองนาที อย่างที่พี่บอกไปคือ IPO อ่ะแม่งดูหาอะไรไม่ได้เลย ถามว่าอ่านลักษณะของทรงคลื่น Elliott Wave ได้ไหม คำตอบคืออ่านไม่ได้แน่นอน <laughs> จัดแต่งทรงผมสักครู่ ก็มองว่ายังให้น้ำหนักกับตลาดวันนี้มันมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ขึ้นแล้วกัน ถ้ายิ่งขึ้นเหนือเส้นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยยิ่งถูก confirm ว่ามันจะเป็นการวิ่งขึ้นของประเภทกำลัง B มาก หรือเป็น Impulse หรือ Motive เนาะแต่อย่าหลุดเส้นสีเหลือง ถ้าหลุดเส้นสีเหลืองก็ถือว่าเป็นสัญญาณไม่ดี เราก็พอจะใช้พวก Index พวกเนี้ยมาทำการ forecast ได้ เพื่อที่จะดูว่า IPO ของเราที่เข้าใหม่เนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่าอ่ะดูหน้าพอร์ตพี่นะ อันนี้ ตัวของ WFX พี่ได้ IPO อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน หุ้นนะ มูลค่าก็คือ สองแสนแปดหมื่น คืออยู่ในพอร์ตเรียบร้อยละพอเราได้ตัวจองของ IPO ถูกไหม สัญญาเลยว่าจะไม่ดู Pre-Open เรามาลุ้นพร้อมกันเลยตรงนี้ว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะกำไรหรือขาดทุนแล้วเดี๋ยวเราพยายามดูกราฟอ่ะทั้งๆที่มันดูอะไรหาอะไรไม่ได้เลยนะ จะพยายามเค้นองค์ความรู้ที่กูมีอยู่ในประสบการณ์เนี่ยลองมาเทรด IPO ดูสิ เราพอจะวิเคราะห์การเทรดให้ได้กำไรได้หรือเปล่า มาครับอีก ห้า นาทีตลาดเปิดนะครับ พี่เปิดกราฟตัวของ WFX รอไว้แล้ว แต่เสือกเปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> มันยังไม่มี Data นะครับ นี่ครับ มีนะครับ WFX ครับ รอตลาดเปิดฮะ ใจตุ้มๆต่อมๆเลยครับ <laughs> โอ้ไม่เคยจะมาแทง IPO อย่างนี้เลยนะเนี่ย เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะฮะ กราฟเกิร์ฟกูไม่ดูแล้วกูดูราคาอย่างเดียวเลยตอนนี้บอลยางยืดของกูนะฮะ วันนี้จะกำไรไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ IPO กำไร แต่คิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอามาแล้วฮะ เปิดแล้วฮะ ตอนนี้กำไร ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้โห บวก แปดหมื่น แปดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ฮะ ตอนนี้ พูดยางยืดยังไม่จบเลยฮะ ตอนนี้กำไรมาแล้ว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ตอนนี้ สามสิบ IPO ฮะ IPO นานทีจะได้กับเขานะฮะ <laughs> เซ็ตเปิดหกนะฮะ เซ็ตเปิดเปิดหก ดูกราฟหน่อยฮะ เราต้องมีทฤษฎีรองรับหน่อยนะฮะในการวิเคราะห์ <laughs> ส่วนใหญ่ IPO ปุ๊บเขาเปิดเขาขายนะ แต่กูนี่ไม่ขายเนี่ยดูทรงละ นั่น กูจะต้องโดนแน่เลยเนี่ย IPO กูเนี่ยหนึ่งนาทีนะครับ เก้าจุดสามศูนย์ เก้าจุดสามห้า สี่สิบแล้วฮะ แบ่งไม้ออกหน่อยแล้วกันนะฮะ หมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน หุ้น มันไฮเท่าไหร่เนี่ย กูจะเอาไฮเลยนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้กำไร แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เอา สี่สิบ หน่อย สี่สิบ อ่ะ สี่สิบ มาละ กูออก สี่สิบ ก่อนอ่ะ อ่า แมทแล้วนะฮะ สี่สิบ ฮะ กูล็อกกำไรมากินขนมก่อนนะฮะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวปีใหม่ด้วย ไม่มีตังค์แดกเหล้านะ
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อีกสองไม้ let profit ไปก่อนนะครับ เก้าจุดห้าศูนย์ ไปเลยฮะ เก้าจุดห้าศูนย์ เดี๋ยวดูกราฟหน่อยฮะ เราเป็นผู้มีความรู้นะฮะ ต้องดูกราฟหน่อย <laughs> ห้าห้าละห้าห้าละไม้นี้กำไรห้าหมื่นเก้านะหกหมื่นหนึ่งแล้วหกหมื่นหนึ่งตอนนี้หกหมื่นหนึ่งแล้วฮะตอนนี้หกหมื่นหนึ่งนะฮะมาฮะห้าห้าครับมาฮะไล่กันแล้วฮะไล่แล้วฮะไล่แล้วไล่แล้วกูเอาห้าห้าออกก่อนแล้วกัน หรือหกศูนย์ดีอย่าต่อไอ้ตรงต่อทีไรแม่งพลาดทุกทีอะ หกห้าตอนนี้กำไรเท่าไหร่ไม้นี้กำไรหกหมื่นสามอะหกหมื่นสามมาแล้วฮะหกหมื่นสามนะฮะเอาหกห้ากูหายไปซะละดิเคมันโยกไปเจ็ดศูนย์แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> มัวแต่โมเยอะกูไม่ทันเลยนะเนี่ยหกศูนย์นะครับหกศูนย์มาปุ๊บเคาะเลยนะฮะไม้นี้แสนสองนะครับขายนะครับ อ้าวสี่ห้าซะงั้น กูต้องเอาห้าศูนย์มาเนี่ยกูนี้ต่อราคาตลอดเลยกูพลาดตลอดเลยนะเนี่ย กูขอดูกราฟหน่อยแล้วกันเป็นผู้มีความรู้อ้าวน่ากลัวละเอาสี่ศูนย์นะสี่ศูนย์ออกแสนสองนะครับไม้นี้ ออกไปแล้วฮะอ้าววันนี้กูได้มาออกเท่าราคาเดิมนะเนี่ย <laughs> ไม้แรกกูก็สี่ศูนย์ไม้ที่สองกูก็สี่ศูนย์แล้วกูจะมาลุ้นทำแปะทำไมวะเนี่ย <laughs> ดูกราฟฮะดูกราฟเอาซะกูน่ากลัวเลยเนี่ยกราฟตะกี้พุ่งไปเจ็ดศูนย์ฮะมัวแต่โมเยอะนะ อ้าวตอนนี้ไหลแล้วนะครับไหลแล้วครับเหลือเก้าบาทแล้ว <laughs> เตรียมเคาะ เก้าจุดสองศูนย์ นะครับเนี่ยถ้าเกิดใช้องค์ความรู้แม่งไปชนแนวต้านแล้วเนี่ยดูทรงแม่งลงต่อนั่นเนี่ย IPO ปุ๊บกู เก้าจุดศูนย์ห้า เลยครับ ออกแล้วนะครับออกหมดแล้วฮะ ยางยืดกู <laughs> แม่งดีดปุ๊บกระเด็นติดเสตากูเลยเนี่ยได้กำไรมาทั้งหมด แปดหมื่น กับอีกเก้าร้อยนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เปิดซิงในการเทรด IPO ก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะขายหมูไปอีกไกลหรือเปล่านะ <laughs> คือจริงๆพี่อยากจะเปิดกราฟให้พวกเราดูนะแต่ตอนเนี้ยตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ด นาทีเหมือนเซิร์ฟเวอร์ของ eFinance มันไม่ดีอะครับเห็นไหมครับเนี่ยกดไปแล้วแล้วมันก็เลยทำให้เปิดในส่วนของ eFinance เปิดดูกราฟไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวยังไงดูหน้า portfolio นะครับ wfx เรามีทุนอยู่ที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ เนาะแล้วก็เราแบ่งไม้ขาย เก้าจุดสี่ศูนย์ สอง ครั้งก็พยายามจะขายจุดที่ดีที่สุดนั่นแหละแต่วกกลับมาขายได้จุดที่ต่ำกว่าเดิมอีก เก้าจุดสี่ศูนย์ เก้าจุดสี่ศูนย์ แล้วก็เก้าบาทห้าตังค์เนาะ นี่นะครับกำไรของ wfx อยู่ที่ แปดหมื่น กับอีก เก้าร้อย กว่าบาทเนาะอันนี้ก็เราขาย volume สามหมื่นเก้าพัน นะครับค่าคอมนะครับโดนไป สามร้อยสิบสี่ บาทแล้วก็ แวต ไป ยี่สิบสอง บาท Transaction อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน เนาะก็คือทุนของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นั่นแหละแล้วกำไรมา แปดหมื่น
เปิดพอร์ตกับน้องเล็กได้แล้ววันนี้
คลิปนี้เราอาจจะไม่ได้สร้างภาพกดเงินนับเงินโชว์เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหรอกนะบัตรเดบิตพี่ถูกแฮ็กโดนมาแล้วสองครั้งโดนถี่เหมือนกันนะทำให้กับเงินในบัญชีกูเยอะอย่างนั้นน่ะ <laughs> มึงก็ไปแฮ็กคนอื่นบ้างสิ พันสอง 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 สักพักมีสามสิบสี่บาทรัวๆเลยไอ้เราก็เอะใจไอ้สามสิบสี่บาทเนี่ยแหละกูไปตัดซื้ออะไรวะเนี่ยสามสิบสี่บาทมานั่งคิดดีๆเนี่ยเอ๊ะเราได้เอาบัตรให้เด็กๆใช้หรือเปล่า <laughs> แต่อย่างกันนั้นเลยในวงการนี้เราต้องใช้เงินสดอย่างเดียวนี่ข้อดีของเงินสดนะมันสามารถที่จะไปห่อแก้วได้แล้วก็พับเล็กๆเอาไว้จกใส่นมก็ยังได้เลย <laughs> อันนี้พูดกันตามตรงเลยนะบันทึกเทรดครั้งนี้เนี่ยพี่ไม่ได้ใช้ความสามารถหาอะไรเลยทั้งนั้นนะไม่ต้องถามพี่นะว่าพี่ IPO มันเทรดยังไงทำให้ดูแล้วกูก็วัดดวงเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ถ้าถามว่าหุ้น IPO ที่เปิดเทรดวันแรกเลยพี่โต่งเคยเทรดไหมเคยเทรดอยู่ตัวหนึ่งคือ โอ อาร์ ไปเล่นในช่วงที่เขาเลิกเล่นกันแล้วอะทุกวันนี้ยังติดอยู่เลย ติดอยู่สามสิบสามบาททุนสองล้านช่วงปลายปีมันลากลง ห้าแสน กว่าบาท IPO ทั้งหลายพูดตามตรงไม่สันทัดเลย